มันมีกันและสุดท้ายว่ายังไง ไม่เห็นไม่ดีไม่เด่นแล้วไม่สามารถผมพาแถมระเบิดเกิดขึ้นสายตาหัวตับสายตาหัวตับนี้ตาหัวตับหัวตับหัวตับนี้คู่นี้เอาจริงๆแล้วนะแม่ก็เหรอเอาจริงๆแล้วนะมาดูที่ว่าของพ่อภูรินของพ่อภูรินลงน้ำสีแดงเจอใครไม่เจอเจอไม่เจอพี่น้องบ้านเดียวกันสิงห์ราชการเทียมาสิงห์ตะวันนาวาเอาละเว้ยเอาละวะเอวสารพาตาต่อตาฟันต่อฟันใส่กันมาไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียวเลยจ้า
เอาเลยเอาละวะเร็วทันใจไวทันตามาดูกันเที่ยวนี้เป็นของจริงแน่นอนครับท่านผู้ชมออกมาแล้วครับเที่ยวนี้ออกมาจริงๆดูสิว่าไผเป็นไผอย่างหัวมันสมันเกอเสมอกันอย่างดูไม่ออกนะครับท่านผู้ชมต่างคนต่างหมายต่างคนต่างหนีต่างคนต่างคนต่างคนต่างมีหัวมีหัวท้ายเสียงท้ายมาดูกันท่านผู้ชมเอาคือรถสอดมาเนี่ยพวกเหมือนหัวเขาอีกเอามาจริงๆกันท่านผู้ชมเห็นแล้วครับท่านผู้ชม
เรียกกันว่าไม่ธรรมดานะท่านผู้ชมทั้งคู่ใส่กันมาแบบขวัญกระเดินกระเจิงใส่กันแบบมาแบบมาแล้วทั้งเอาแล้วขอนพ่อผู้นี้เริ่มเคาะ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 ทีมงานทั้งสองเริ่มเคาะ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 เอาแล้วจะคว้าทันหรือไม่เอาแล้วเริ่มขยับขยับไปมาว่ายังไงว่ายังไงอุ้ยสิงห์ตะวันมาเริ่มขยับก่อนสิงห์ตะวันเริ่มเริ่มขยับก่อนเริ่มขยับก่อนแล้วเริ่มขยับนี่สี่นี่เอาแล้วว่าไงทั้งคนเริ่มสี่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 มาแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมสุดท้ายปลายเมฆว่าอย่างไรสิงห์ตะวันสิงห์ตะวันกับพรพ่อภูดินสุดท้ายสุดท้ายสิงห์ตะวันก็ปลดเกียร์ว่างวางพายหงายมือปล่อยให้เรือไหลเข้า
เข้า ไทย
โอ้ยใจสิขาดเพราะว่าเอาโดนแล้วครับ
ไหล
เยอะอยู่กับขังกันจังว่าแมนบ่เนาะแมนนี่ดีบ่เนาะ
หัวแล้ว ผลการแข่งขันครับเรือ พรพ่อภูดินเจอกับสิงห์ตะวันนาวา ผลการแข่งขันนั้นเป็นเรือในร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นสิงห์ตะวันนาวาเก็บได้อีกสามแต้มเป็นฝ่ายชนะครับ
แล้วมาดูเที่ยวต่อไปนี้ท่านผู้ชม เป็นเที่ยวที่สิบครับ เป็นหน้าที่ของ นางคำแปลง ร่องน้ำสีแดง ส่วนร่องน้ำสีน้ำเงินนั้น ถูกผสมไปด้วยทีมงานเทพนครไกล ที่น้องทางไปเสนียดฮะเอาละครับเป็นกำลังใจให้ทั้งสองลำยังไงก็สู้สุดชีวิตแล้วกันนะครับ
เอาละครับคู่นี้ มีผลต่างคะแนนอยู่สามแต้ม เทพนครไกลแข่งมาแล้วสองเที่ยว ยังสะกดว่าคำว่าแพ้ยังไม่เป็น ส่วนนางคำแปลงนั้นแข่งมาแล้วสองแพ้หนึ่งชนะหนึ่งมีสามแต้ม ถ้าเกิดเที่ยวนี้ นางคำแปลง พลิกแพลงเอาชนะ เรือทั้งสองลำนี้ก็จะมีคะแนนพอกัน ปัญหามันก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเทพนครไกรเที่ยวนี้ต้องหนีให้ไกลสุดปลายดาบ ส่วนนางคำแปลงก็พยายามจะยื้อแย่งเก็บสามคะแนนมาให้ได้ นางคำแปลงโดยมีท่านธนายศ และท่านผู้ใหญ่บรรดาศักดิ์ เป็นผู้จัดการเรือและดูแลด้วยกัน ส่วนเทพนครไกรนั้นสิงห์ร้ายจากไกรเสนียดครับอาจารย์ใด
นี่ สมองคือหมอ ลา นี่นี่นี่คือ หมอลำเลียงจะเบิ่งจะถิ่นแห่งสร้างเรา
โอ้
นะ พญาละบ่ไร
ส่วนเป็นไทยสน
ลูกสะใภ้เป็นกระเทย
กันเมื่อยเข้ามาลบถึงลงมาได้เดี๋ยวเก่งลงไปแทน
นะ โอ้นาน แต่นี่แหละครับเกมกีฬา บางครั้งเที่ยวนี้ก็จะเอาชนะให้ครับ แต่ก็ไปแพ้ครับ มันมองแง่ไม่ได้ครับเกมกีฬาก็คือเกมมันไม่ได้ประโยชน์ครับทำใจซะบ้าง
ครับตอนนี้สิงห์ตะวันนาวาครับมีหกคะแนนเท่ากันกับนครไกรแต่ว่าในรอบแรก
นะคุณโยม
รอบการแข่งขันนั้นหมดแล้วแต่เที่ยวนครไกรเหลืออีกหนึ่งเที่ยว ถ้าชนะก็จะนำโด่งเป็นเก้าแต้ม เป็นเป็นที่หนึ่ง และสิงห์ตะวันนาวาเป็นอันดับที่สองแต่ทั้งนั้นและทั้งนี้ต้องไปดูนางคำแปลงอยู่ที่ว่าเที่ยวนี้จะสามารถตีตื้นคืนมาได้หรือเปล่า ส่วนพรพ่อภูรินั้น ได้ที่ที่สามสี่แน่นอนแล้วฟันธง
โอ้โหตู้บอกเลย ให้มันอยู่อย่างนี้
ข่าวล่ามาเร็ว
จ้า
ใคร ออกมาแล้ว
เอาแล้วครับพี่น้องเอาเรือครับจริงหรือไม่จริงก็มาดูกันนะผู้ชมเป็นการพบกันระหว่างนางคำแพงนางคำแพงในร่มน้ำสีแดงก็ต้องผู้ชมเทพนครไกรอยู่ในร่มน้ำสีน้ำเงินเอาแล้วก็ต้องผู้ชมใส่กันมาแบบแข็งแรงนะตอนนี้ฟ้าสถานหินสะเทือนขับเคลื่อนด้วยแรงกันตั้งแรงสปีดยิงเบือนหัวมาคงขาแทงเลยกันไปกันผู้ชมมาดูครับที่ห้วยทับทันแห่งนี้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปมาดูกันผู้ชมมายังไงมายังไงหัวมาดิหัวมาดิ
เฮ้ย นี่ นี่ โอ้ยพวกตั้ง ตั้งหัว ตั้ง มาเลยสุดท้ายเลย ต่อไป มาถึงก็ถึง
เอาเลยครับพี่น้องชาวเรือครับเที่ยวนี้
เดี๋ยว ออก ออกมาแล้ว เปี้ยงไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมเรียกได้ว่าโอ้โหมืดฟ้ามัวดินฟ้าสถานหินสะเทือนครับเคลื่อนออกมาไม่ธรรมดาแล้วทั้งคู่จูจีคู่ขี้ มาไม่ธรรมดาแล้วต่างคนต่างใส่กันมาแบบระเบิดระเบิดเรียกว่าขวัญกันเจอกันแล้วใครเป็นใครใครเป็นใครแล้วเอาเริ่มใส่กันใส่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 มาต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 า
โอ้แล้วพี่น้องชาวเรือครับมาดูของจริงครับเที่ยวนี้บนหัวแน่นอนพี่น้องออกมาบนหัวครับเชียร์ได้แน่นอนพี่น้องกันหัวกันหัวก็ตีนะเอาแล้วก็ต้องมามาแล้วมาแล้วเที่ยวนี้ใส่กันมาแบบจริงๆแล้วครับท่านผู้ชมหัวอยู่หัวท้ายเป็นท้ายมาดูว่าใครจะอยู่ใครจะไปใครจะไหวใครจะหนีครับนั่นคือ
เอาของหายไปไหน ใส่ว่าหัวอยู่ไหน นี่ไง ป้านี่นี่ออกมาแล้วนี่
นี่สบายสบายสบาย ได้กันมาทำการแบบนี้เลยเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกันมาโอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแล้วถือว่าสูสีสูสี
มาดูที่ว่าใครจะไปใครจะอยู่เรือมาความไกลกับน้ำกับไหนถึงแยกกันเข้าที่หนึ่งที่สายหนึ่งที่สูสีนี่มา
เอาแล้ว มาดูครับเทพนครไกลว่ายังไงเทพนครไกลเบียดจี้บี้นี้แล้วตอนนี้ว่ายังไงครับว่ายังไงโอ้โหโอ้โหว่าแล้วว่าแล้วก็ปล่อยให้เรือไหลเข้าเส้น
เฮ้ย โอ้
อา คือตัวสองเทียสามเทียยังได้ภาคอีหลีแม่คุ้มค่าละห้องมือนี่
สุดยอดมากครับเรือทั้งสองลำครับสุดยอดมาก ขอแสดงความดีใจกับเรือผู้ชนะและขอเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ด้วยนะครับสุดยอดครับพวกนายแน่นมากนะครับ ก็ผลการแข่งขันครับระหว่างเทพนครไกลกับนางคำแปลงผลการแข่งขันก็เป็นเทพนครไกลครับสามารถเก็บอีกสามคะแนนเป็นเก้าแต้ม ประกาศผลในขณะนี้เรือสี่ลำนะครับเรือที่เข้าเป็นอันดับที่หนึ่งในสามในกลุ่มก็เป็นเทพนครไกล อันดับที่สองได้แก่สิงห์ตะวันนาวาอันดับที่สามได้แก่นางคำแปลงและลำดับที่สี่ก็จะเป็นพรพ่อภูดิน ขอเชิญผู้จัดการเรือทั้งสี่ทีมมาพบกับทีมงานผู้จัดเดี๋ยวนี้ด้วย มาตกลงเสวนาชิงชนะเลิศและก็ชิงอันดับที่สามจับฉลากร่องน้ำ โอกาสนี้เชิญครับทั้งสี่ท่านครับ มามาตรงนี้เลยครับ เทพตะวันไกลครับข้างหน้านะครับเทพตะวันไกล ข้างหน้าเลย เทพตะวันไกลจะชิงชนะเลิศกับสิงห์ตะวันนาวา ตรงนี้นะครับสิงห์ตะวันนาวาครับหนึ่งท่านครับหนึ่งท่านสิงห์ตะวันนาวา เอา เลขที่สี่ ครับพระอาจารย์ครับข้างหน้าเลยกราบนิมนต์ข้างหน้า อ่าผู้ใหญ่คุยผู้ใหญ่คุยเอาข้างหน้าเรียนรถหน่อย ครับตอนนี้ ผู้ชิงชนะเลิศแก่เทพนครไกลกับสิงห์ตะวันนาวา เทพนครไกลมาแล้ว สิงห์ตะวันนาวาครับ สิงห์ตะวันนาวาอ่าท่านอบต เก่งรถตู้มาคุยกับพระอาจารย์ก่อน รอบชิงชนะเลิศ เอาสองในสามเนาะอาจารย์เนาะเอาสองในสามเอาจับฉลากร่องน้ำเที่ยวแรกเชิญครับ สิงห์ตะวันนาวากับเทพนครไกล เที่ยวแรกเทพนครไกลได้น้ำเงิน แล้วก็สิงห์ตะวันนาวาได้แดง นะครับให้เศร้าไม่แห้งประมาณมื่อนี้ใจดีครับประหยัดให้เก้านาที นะครับ
เดี๋ยวเพื่อนผมพูดดี
แล้วก็ แล้วก็ ชิงสามสี่ครับชิงสามสี่ พรพ่อภูดินกับนางคำแรง เออใช่ละผู้ช่วยมาอบตมาผู้ช่วยมาเอาเอาถามกันดีครับผม เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปครับมาเอาสองในสามหรือว่าเที่ยวเดียว คำแรงเสนอเที่ยวเดียว เอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เดี๋ยวเฮ็ดฉลากมาอีกหนึ่งเที่ยวเฮ็ดหนึ่งกับสอง ไปกับการคนกลางเห็นนายกเป็นคนจับก็ได้ผู้ใดก็ยับก็ได้ถ้าจับได้หนึ่งจบถ้าจับได้สองแสดงว่าสองในสามคุณพ่อเข้าใจเนาะอ่าโอเคให้ความซื่อสัตย์ยุติธรรมครับ เออเอา
มาว่าคือเพลงมาไทยเถอะวะ
ครับผมว่าเป็นยัง
ว่า
นะครับ อ่าท่านนายกจับจับหมายเลขหนึ่งก็จะที่เที่ยวเดียวจบถ้าจับหมายเลขสองสองในสามเที่ยวเพราะท่านนายกเป็นตัวกลางนะครับเชิญครับจับเลยครับ เปิดเลยครับ ท่านเก่งรถตู้ก็คุณพ่อก็ดูด้วย สองแสดงว่าสองในสามเที่ยว
เออแสดงว่าสองในสามครับเลขนางคำแสงนะ
สองในสามเที่ยวเอาจับฉลากร่องน้ำจัด เออจ้าจ้าเอาเอาเที่ยวเอาเที่ยวแรกใครเป็นคนจับ
โอ้ เรื่องสดีเลย
อ่าชิงชนะเลิศ สองในสามเที่ยวชิงสามสี่ก็สองในสามเที่ยว
เอาครับเก่งรถตู้จับครับ
เดี๋ยวติดตามในช่วงถัดไปนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษกันนะครับ
โอ้ ย
สวัสดีครับ
กระไดคำขาคือหนึ่งแดง